เออกูช่วยสุดความสามารถแล้ว หมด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 
พี่นุกมาดิพี่นุกอยู่ไหนอ่ะ
นก นกแตกหรือเปล่า
เขาซอกกะลีไปสองตัว
ฮะ มาอีกแล้วเหรอ
ใช่ เอาละซอกกะลี
ตายหนึ่งรีเบียนห้าหนึ่งนะเนาะยาฮูอ่ะ
มันแดงมันแดงดังมันแดงดังเจ็บเจ็บเจ็บพอละเจ็บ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 เอาเลยเอาเลยสองตัวสองตัว
ตายสองตายสอง
ตายตัวหนึ่ง
ตายสอง
บนราคาบนราคาเจ็บเจ็บบนราคาจะโดดจะโดด
ตายสามพี่
เจ็บไปเลยพี่
โอ้ยเอ้ยตัวไก่ยิงแม่เย็ด
เอาดำอีกไหมกูจะได้ทิ้งไอ้กระเป๋านี้ให้พี่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
พี่มันได้กระเป๋าดำผมอะ
ไม่ทันแล้ว พี่มานี่แล้ว
พี่ท้าผมเต็ม
ตายสองตายสอง
ของที่ดูดมาเมื่อกี้เต็มเผาเลย
รอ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  ระเบิดระเบิดหนึ่งระเบิดหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันก็ยัง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสอง
ของตัวเองก่อนเนาะก่อนจะช่วยอื่น
ตายหนึ่งนัด ตายสองนัด
ห้องคอม ไม่ใช่ห้องคอมห้องตู้
ระวังบ้านแดงยิงนะ
อยู่บนสองชั้นเลย
พี่วิ่งขึ้นมาแล้วเออพี่เห็นแล้ว ตาย
ต้นไม้รู้
ตายหนึ่ง
ใช่ยัง
ปล่อยวิ่งไปรถ ตายได้ป่ะพี่
ขอขึ้นมาแล้วให้
เอเซตเซต
รถเจ็บ ข้างนอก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 
มันเลยเฮีย
ตายหนึ่ง ตายสอง
ตีหลังให้พี่กูเกิดมาพี่
เจ็บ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 
แล้วทีม ตายน้องมันนำตาย
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งพี่น่าเจอ
โอ้ ยาฮูทีม แตกแล้ว มีหนึ่งมีหนึ่ง ทีมหลังเข้าน้องทีมหลังเข้า เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ยัดให้ทีมทีมรอทีมรอเดี๋ยวพี่ยัดให้
เอ็นเอ็นเอ็นอะไรวะ
ปืนอะไร
เอ็นอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันตีกันบอยมันตีกัน
ตายสองตาย
พี่ตายพี่
ตายตายเดียวตายหนึ่ง
ตายตาย เอ้า หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าน่าเจอน่าเจอ
พี่มืดพี่มืดช่วยหน่อย ตายสองไปไม่ได้น้องไปไม่ได้ ตายสอง
ตัวทีตัวทีนะล็อกให้อยู่
มันมันอยู่มันอยู่ในบ้านตัวทีนะครับ
แล้วกดลอกให้แล้วกดลอก
บนพีดีลงบนพีดีลงบนพีดีลง อ๋อผมรู้แล้วที่มันถึงที่ถึงดีแต่ที่ฮันนี่สามสี่กระบอกในตัว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมวู้
ไอ้ตะไนแตกไอ้แตก ไอ้แตกเออกูแตก
เจ็บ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 มันเข้าใต้อู่เหรอครับห้องคอมห้องคอม
วิ่งไปวิ่งมาจนวิ่งกูหมดแล้วนะ
มีห้องซ่อมตัวหนึ่งครับ
ไอ้บอลมันสี่มีสี่มีแต่เขาให้ ลงลงลง ได้บันได
พี่ลืมบอก
พอให้เอาเป้ามาทันละอีก
ไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยตัวไอ้เหี้ยตัวกับชมพูเมื่อกี้
เฮ้ยหลัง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 
ตายหมดน้อง พี่จะตายทีมทีมพี่ไม่ตาย ทีมแม็กพี่หมดตายตายทีมนัดสุดท้ายตายพอดี
มันอยู่ไหนวะพี่
หลังหลังเลสเนี่ย
ทีมในบ้านทีมทีมเก็บแอร์ไมเล่นดิน้องเก็บแอร์ไมเล่นทีมทีมเก็บเก็บ
อ่าหลังเลสหลังเลสเนี่ย
ทีมมาเต็มแล้วทีมถอยถอยออกมาได้ไหมทีมถอยออกมาก่อน
กำแพงแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันวิ่งไปแล้วกำแพงแล้วยิงได้ปะ
ไอ้บ้านไหนยิงต้นไม้ต้นนี้ได้ไหมยิงได้ไหมยิงได้ไหม
ได้
ขอจุกพี่ขออยู่ขออยู่ เพื่อนเพื่อนพี่ขออยู่
มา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 
ได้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 
สวยพี่
มันตายหรือมัน
อีกตัวอีกตัวพี่เอ็มเจอเลยน่ะตาย
ตายปะ
ตายไม่ตายเข้าบ้าน
ไม่ตาย
บ้านไปแล้วไม่ไม่ตายไม่ตายพี่ไม่เข้าบ้านไปแล้ว
แม็กแม็กพี่หมดเหลือสิบหกนัดแม็กมึงเหลือสิบหกนัดเนาะ โอ้ยแม็กไม่มีเลย
เป็นไงหรอวะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน มาเดี๋ยวกูแทงให้มา โอ้ยเหี้ยบ้านดำอ่ะ
มันข้ามนะมันข้ามมันข้าม ไอ้คอนเทนเนอร์
ยาอยู่ไหนวะ
โอ้ เฮ้ยมันข้ามสามเลย
บ่อยมันข้ามไปเถอะ
เอาไงไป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 ฟาร์มก่อนนะฟาร์มได้ก่อนไหมดูดิว่าจะเกียร์ป่ะ
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตายสอง โอ้ยตายสองแล้ว